สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวแสนกลกับดร.เสรี วงษ์มณฑานะครับ ประจำวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ ผ่านพ้นวันมหามงคลมา 2 วัน
ค่ะ
ซึ่งจะต้องบอกว่าเป็นวันที่มีปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น
ค่ะ
อีก 1 ปีนะฮะ หลังจากที่วันที่ 4 ธันวาคม คนที่ จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ ก็ไปรอ ริมฟุตบาทบ้าง ริมถนนบ้าง แล้วคืนวันที่ 4 ฝนก็ตกหนักนะฮะ
ค่ะ
หลายคนก็ไม่ท้อ แต่พอคืนวันที่ 5 ตีหนึ่ง ก็มีแถลงการณ์จากสำนักพระราชวัง บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะไม่เสด็จออกมหาสมาคม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าทุกคนก็ยังหลั่งไหลไปที่ โรงพยาบาลศิริราช
ก็คือเมื่อทุกคนเนี่ยรู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นั่น
ครับ
ไม่ว่าท่านจะเสด็จออกมหาสมาคมหรือไม่
ครับ
นะคะทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าเฝ้า
ครับ
นะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อว่าหลายคนก็คือต้องการแสดงความจงรักภักดีให้เป็นที่ประจักษ์
ครับ
นะคะซึ่งพี่เชื่อว่าพระองค์นั้นเมื่อทรงทราบก็คงจะต้องปลื้มพระฤทัยอย่างมากนะคะ
ครับ อืม
การที่พระองค์เนี่ยทรง โบกไม้โบกมือจากหน้าต่าง
ครับ ครับ
อันนั้นเนี่ยเป็น ที่ปิติสำหรับคนที่ไปอยู่ที่ตรงนั้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ สิ่งหนึ่งของวันที่5เนี่ยเราเห็นอะไรหลายอย่างนะครับ
ฮะ
อันแรกเนี่ยเราเห็นเรื่องของความจงรักภักดีที่คนไทยมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมั่นคง
ครับ
นะคะแน่นแฟ้นแข็งแรงเป็นอย่างมาก
ฮะ ครับ
นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าเราเห็นได้ว่าสื่อมวลชนทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่างก็พยายามที่จะเขียนบทความ เพื่อที่จะแสดงเห็นว่าทำไม คนไทยเนี่ยจึงได้รักและเทิดทูน พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอย่างมาก
ครับ
นะครับซึ่งในที่สุดแล้วคำตอบก็อยู่ตรงที่เรื่องของการปกครองแผ่นดินโดยธรรม เรื่องของพระราชกรณียกิจที่มีอย่างมากมายมหาศาล
ครับ
นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยคนที่ ไม่พยายามเข้าใจไม่พยายามศึกษาเนี่ยก็จะมองไม่เห็น
ฮะ
ที่จริงแล้วพี่อยากจะบอกเลยว่าการเป็นคนไทยเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องศึกษาก็คือความเป็นมาของประเทศไทยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงสุโขทัย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาได้ขนาดนี้ พ้นปากเหยี่ยวปากกามาได้ขนาดนี้นั้นเนี่ยนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทอย่างมากมายก่ายกอง
ครับอืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ย เข้าสู่โลกนี้ด้วยอารยธรรมของเราบวกอารยธรรมตะวันตกอย่างทัดเทียมนะฮะหรือเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆที่ทำให้เรานั้นเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็การที่เราได้รับการยอมรับในนานาชาติหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าเรา ดูให้ลึกๆเราจะเห็นได้เลยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีส่วนเกี่ยวข้องมาโดยตลอด
ครับ อืมครับวันที่5ที่ประชาชนไปรวมตัวกันที่นั่นเนี่ยนะอาจารย์เนื่องจากว่าไม่ได้มีกำหนดการชัดเจน
ฮะ
ว่าจะต้องทำอะไรเนื่องจากว่าทุกคนก็ไปด้วยใจของตัวเองเนี่ย
คือจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าตอนที่ได้ข่าวว่าพระองค์จะเสด็จออกมาตอนประมาณ 10 โมงกว่าๆของวันที่ 5 อันนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พอทุกคนรู้ก็ปลาบปลื้มยินดีแล้วก็ใครที่พอมีเวลา
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปรอกันตั้งแต่วันที่ 4 จนกระทั่งค่ำๆของวันที่4เนี่ย
ใช่ฮะ ครับ
ถึงได้มีแถลงการออกมา
ครับ
ว่าหมอนั้นเนี่ยขอพระราชทาน
อืม
ไม่ให้เสด็จออก
ครับ
นะครับเพราะว่า ยังต้องการให้พระองค์นั้นได้พักผ่อน
ครับ
มากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ฮะครับแต่พอไปรวมกันอยู่ที่นั่นแล้วประชาชนซึ่งก็ไม่ได้มีหัวขบวนว่าจะต้องทำอะไรก็เลยเปล่งเสียงทรงพระเจริญเป็นระยะระยะหลายคนที่อ้าว เราร้องเพลงกันแล้วกันก็ร้องเพลงสดุดีมหาราชาขึ้นมาพอร้องเสร็จปุ๊บ ก็เงียบไปสักพักหนึ่งจากฝั่งนู้น ขึ้นมาอีกก็ร้องกันอีกเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่คือพลังศรัทธาทั้งหมดที่หล่อเลี้ยงเลยนะอาจารย์
เป็นการตอกย้ำ
ครับ
นะการที่เราแสดงความจงรักภักดีเนี่ยแล้วเราใช้ การร้องเพลงหลายๆรอบหลายๆครั้งจากกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนี่ยมันคือการตอกย้ำให้เห็นว่านี่คือความชัดเจน
ครับ ครับ ครับฮะในขณะเดียวกันนะฮะทางผู้นำประเทศต่างๆก็ส่งสารเข้ามาอวยพร
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง สารถวายพระพรจากทางควีนอลิซาเบธ
ค่ะ
จากทางประธานาธิบดีโอบามาพร้อมกับเน้นย้ำเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ คือในการ มันคงเป็นมารยาททางการทูตนะครับก็คือประการแรกก็คือว่าถวายพระพรก่อน
ครับ ครับ
นะครับให้สุขสำราญอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ต้องจบด้วยว่ายินดีที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราทั้งสองนั้นเนี่ยมั่นคงตลอดมา
อื
นะเพราะว่าของควีนอลิซาเบธก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
และก็ของโอบามาก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืมครับ
และพี่เชื่อว่าหลายๆประเทศที่ส่งมาแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวออกมา
ครับ
ก็คงจะทำนองเดียวกัน ก็คือถวายพระพรก่อนนะคะ
อืม ครับ
ให้สุขสำราญให้ยั่งยืนนานอะไรก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายก็ต้องลงท้ายด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราทั้งสองนั้นเนี่ยก็พัฒนาด้วยดีตลอดมา
ครับ ครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนไทยในประเทศต่างๆก็พร้อมใจกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพร้อมๆกันเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นภาพที่น่าตื้นตันเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกคนต่างด้าว
ครับ
ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย
ฮะ
พึ่งพระบรมโพธิสมภารนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากๆเลยทีเดียว
ครับ
ในวันที่ 6 นะครับพี่ไปดูหนัง
ครับ ฮะ
ที่เซ็นทรัลพระราม
ครับ
3ก็เจอคนคนหนึ่งเขาวิ่งตามมา
ครับ
นะครับ เขาอยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วล่ะแต่เสียงพูดก็ยังเป็นสำนวนของคนจีนพูดไทย
ครับ
เขามาพูดถึงว่าเขาชอบที่พี่พูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพราะว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยเขาบอกว่ามันแสดงถึงความจงรักภักดีการเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ อืมครับ
นี่นะคือคนต่างด้าวนะ
ครับ
หรือแม้แต่เรื่องของคุณสาธิต
ครับ
นะคุณสาธิตที่เป็นอินเดีย ตรงนั้นก็เหมือนกันถ้าเราได้ยินคำพูดของคุณสาธิตก็จะเห็นได้เลยว่าคุณสาธิตก็เป็นคนต่างด้าวอีกคนหนึ่ง
ครับ
ที่แสดงเห็นถึงว่าการไปอยู่ในประเทศไทยนั้นเนี่ยเขาได้รับอะไรจาก พระบารมีและก็วิธีการปกครองของพระองค์ท่าน
ครับ แต่ในมองอีกมุมหนึ่งอีกแง่หนึ่งนะฮะเด็กรุ่นใหม่ ที่ไม่ทันได้เห็นพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปตามที่ต่างๆในข่าวภาคค่ำ
ครับ
ซึ่งอย่างรุ่นผมเนี่ยเห็นทุกวันเวลาท่านไปทรงงานอย่างลำบากลำบนเราก็จะเห็นภาพนี้ซ้ำๆๆๆๆ
ก็พระชนมายุไงใช่ไหมครับ
ๆฮะ ครับ
ตอนนั้นที่ตุลเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะครับพระองค์ยังมีพระพลานามัยที่แข็งแรง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เสด็จไปนู่นมานี่ได้
ครับ
ซึ่งถ้าเราดูในภาพข่าวต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าท่านทรงไปในที่ที่ทุรกันดารอย่างมากๆนะครับ
ครับ ครับ
พาหนะของท่านไม่ว่าจะเป็นรถจี๊ปไม่ว่าจะเป็นเรือท้องแบนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราจะเห็นเลยว่ามีพระวิริยะอุตสาหะอย่างมากๆเลยทีเดียว
ครับ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าด้วยพระพลานามัยภาพเหล่านั้นเนี่ยก็เห็นน้อยลง
ครับ
นะครับแต่มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายว่า เรา ลืมเรื่องประวัติศาสตร์ไป
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมติอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
เราชื่นชมพระบาทเราชื่นชมพระนเรศวร
ครับ
เราชื่นชมพระเจ้าตาก
ครับ
นะครับเราก็ไม่ได้เห็นนะ
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ย เรียนประวัติศาสตร์
ครับ
เราจึงได้เรียนรู้วีรกรรมของพระองค์ท่าน
ฮะ
นะครับซึ่งมัน การที่เด็กไม่ได้เห็นสิ่งที่เราเคยเห็นเมื่อตอนก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ไม่ได้แปลว่าเด็กจะไม่รู้ถ้าเราใส่ใจในการที่จะนำเอาข้อมูลเนี่ยใส่เข้าไปในหัวเขา
อืม
ถูกไหมคะ
ฮะ
เมื่อไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์กัน
ครับ
หรือไม่ได้ย้ำประวัติศาสตร์กัน
ครับ
แล้วก็เราก็จะอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เห็น
ครับ
เราก็เลยไม่ได้รู้
ครับ
ในสิ่งต่างๆนานาเหล่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกไงว่าประเทศใดต้องการดำรงเอกลักษณ์ของความเป็นชาติ
ครับ
แล้วก็ต้องการให้คนเนี่ยรักชาติ ประเทศนั้นจะต้องสร้างสำนึกประวัติศาสตร์
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่เห็นด้วย
ฮะ
เพราะหลานชายพี่หลานชายสองคนหลานสาวหนึ่งคนเนี่ย เขาโตในอเมริกาเรียนหนังสือตั้งแต่ชั้นประถมในอเมริกา
ครับ
ชัดเจนมากนะคะว่าไม่ว่าเขาจะเอกวิชาอะไรก็ตาม
ครับ
แต่เขาจะรู้จักลิงคอล์นเขาจะรู้จักโทมัสเจฟเฟอร์สันเขาจะรู้จักจอร์จวอชิงตัน
อืม ครับ
เขาจะรู้จัก Liberty Bell นะคะซึ่งเป็นระฆังที่ลั่นบอกอิสรภาพนะคะ
ครับ ฮะ
เขาจะรู้เรื่องผู้หญิงคนซึ่งเป็นคนเย็บธงชาติคนแรกให้กับประเทศอะไรต่างๆเขาจะรู้แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะทันสมัยแค่ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ความรู้สึกอยากจะไป ถ่ายรูปกับรูปปั้นของประธานาธิบดีลิงคอล์นนะครับความอยากจะไปเห็นบ้านจอร์จวอชิงตัน
ครับ ครับ
นะครับ มันยังมีอยู่อะ
อืม
นะครับมันยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่แต่ทีนี้บ้านเราเนี่ยเด็กในวัยเดียวกันอย่างที่พี่เห็นหลานพี่เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ไม่พูดเรื่องเหล่านี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เราอาจจะโทษเด็กข้างเดียวก็ไม่ได้นะครับเราต้องโทษว่า
ฮะ ครับ
1คนที่มีความรับผิดชอบพี่ไม่รู้ว่าส่วนไหนนะคะ
ครับ
มีความตั้งใจในการจะเผยแพร่หรือเปล่า
ฮะ
นะคะสองสิ่งที่เราควรจะเก็บเอาไว้
ครับ
เป็น historic site นะคะคือเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์เนี่ย
ฮะ ครับ
เราเก็บเอาไว้หรือเปล่า เพราะอย่างเวลาพี่ไปอเมริกาเนี่ยนะครับพี่ก็ได้ไปดูบ้านจอร์จวอชิงตัน
อืม ครับ
พี่ได้ไปดูบ้านเอลวิสเพรสลีย์
ครับ
นะคะมันก็ทำให้มีอะไรที่จะศึกษา
ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่เหล่านี้ ที่เราเรียก historic site ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้วีรกรรมต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ฮะ
มันหายไปไหนหมด
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับแล้วโครงการต่างๆที่เป็นโครงการพระราชดำริเนี่ย เราขึ้นป้ายไว้ชัดเจนไหม
ครับ
นะครับคือแทนที่เราจะรู้ว่าอันนี้เป็นที่ที่เขาปลูกหญ้าแฝกอันนี้เนี่ยเขาแกล้งดินที่จะเปลี่ยนดินนะครับ
ครับ
หรือว่าถนนสายนี้นะเป็นพระดำริของพระองค์ท่านที่จะแก้ไขปัญหาจราจรถามว่าเราได้ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ให้คนได้เรียนรู้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้น อย่างพวกเราเนี่ย <coughs> เราอยู่ในช่วงที่ กระแสพระราชดำรินี้ออกมาเนี่ย
ครับ
เรารู้
ฮะ
เราก็เลยรู้ว่าถนนสายนี้เกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
ใช่ไหมครับเรารู้ว่าโครงการฝนหลวงเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
เรารู้ว่าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตต่างๆทั้งหลายที่อยู่ตามภาคต่างๆนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
แต่เด็กที่ไม่เคยเห็นภาพเหล่านั้นเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าไม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็จะไม่รู้ก็ไม่ซาบซึ้งอะไรทั้งสิ้นน่ะใช่ไหม
แล้วเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่เขาถึงได้รักในหลวงขนาดนี้นะครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วไม่รู้พ่อแม่เล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าเมื่อก่อนตรงนี้ถนนติดจะตายแต่เป็นพระดำริของพระองค์ท่านบอกให้ทำตรงนั้นตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
หรือบอกเนี่ยเมื่อก่อนนะดินเราถล่มทลายแต่พระองค์ท่านเนี่ยทรงแนะนำเรื่องการปลูกหญ้าแฝกในการที่จะยึดดิน
ครับ
ครูบาอาจารย์เคยเล่าไหม
อา
พ่อแม่เคยเล่าไหม
ครับ
งั้นการที่ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าเราจะซาบซึ้งไม่ได้ถ้าเราได้เรียนรู้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าต้องเห็น
อืม
แล้วถึงจะซาบซึ้งได้อ้าวเราทำไมเราซาบซึ้งพระนเรศวรล่ะ
ครับ
ทำไมเราซาบซึ้งพ่อขุนรามคำแหงล่ะ
อา
ทำไมเราซาบซึ้งพระเจ้าตากล่ะ
ครับ
ก็เราก็ไม่ได้เห็นนะ แต่เราได้เรียนรู้
อืม ครับ
ข้อมูลเหล่านี้เข้ามาในสมองเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากพ่อแม่
อา
ฝากครูบาอาจารย์ ฝากหน่วยงานภาครัฐนะคะ
ครับ
ที่ควรจะต้องนำเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา
อืม
นะฮะเพื่อให้คนได้เรียนรู้แต่ไม่ใช่มาทำเฉพาะในวันที่5 ธันวานะ
ครับ
มันจะต้องทำมาเป็นระยะระยะคือพูดง่ายๆรายการเชิงประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้ซาบซึ้งในเรื่องของความเป็นมาของไทย ให้เขาเป็นคนมีรากที่ยึดมั่นเนี่ยสำคัญ
ครับ
คือบ้านเราบางทีเนี่ยพอทำอะไรเนี่ยมันวูบวาบเหมือนอย่างเช่นอะ
อา
ตุนเคยดูนะ ว่าการ รณรงค์เรื่องการจราจรปีใหม่จะเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่เอางี้แล้วกัน
ก็อาทิตย์สุดท้ายล่ะ
ก็ไม่รู้แหละมันก็จะประมาณนั้นนะ
<chuckles> ครับ
หรือการรณรงค์เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งกี่วัน
ครับ
ซึ่งพี่ก็เคยพูดตลอดเวลาว่า คณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยตกลงเนี่ยจะมาคอยจับไฟใบเหลืองใบแดงแล้วก็จะรณรงค์การไปเลือกตั้งเฉพาะใกล้เลือกตั้งเหรอทำไมตลอดปีเนี่ยไม่มีโครงการรณรงค์สร้างความรู้สร้างความเข้าใจไม่มีเหรอ
ครับ อืม
หรือเรื่องการจราจรที่ดีงามเนี่ย
ครับ
ทำไมเราต้องรอสงกรานต์แล้วก็รอปีใหม่
อา ครับ
แล้วมานั่งนับจำนวนคนตายคนเจ็บกันทุกปีเหรอ
ครับ
ไอการรณรงค์เรื่องมารยาทการใช้รถใช้ถนนต่างๆทำไมเราไม่ทำตลอดปีตลอดชาติ
ครับ
ใช่ไหมเช่นเดียวกัน สมมติสำนึกประวัติศาสตร์ที่เราต้องการอยากจะสร้าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะมาโหมกันในตอนวันที่5 สำหรับของในหลวงท่าน
ครับ อา
หรือว่าโหมกันในวันที่12 สิงหาในวันของสมเด็จท่าน
ครับ ครับ
แต่จริงๆเรื่องอย่างนี้มันควรจะเป็นตลอดปีไป นะคะมีโปรแกรมอยู่ในนิตยสารบ้างอยู่ใน
อืม
รายการวิทยุบ้างอยู่ในรายการโทรทัศน์บ้าง
ครับ อา
เพราะจริงๆแง่มุมต่างๆเหล่านี้มีเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับพี่เองเนี่ยเคยทำรายการที่ช่อง 5 แต่ตอนนั้นขายโฆษณายากมากพี่เลยต้องยกเลิกไป
ครับ ครับ
นะคะ พี่ตั้งชื่อรายการว่าเราคือคนไทย
อืม
แนวความคิดของพี่คืออะไรดูไหมนี่เดี๋ยวแม็กเขาดูอยู่พาไปดูนะ
ครับ
พี่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์เบื้องหลังอนุสาวรีย์
แต่ละที่แต่ละที่นะครับอ๋อ
ใช่ สมมติว่าเราไปอนุสาวรีย์หลักสี่
ครับ
พี่ก็จะคุยกับคนที่เป็นพิธีกรแล้วก็พี่เป็นวิทยากรก็บอกรู้ไหม
ครับ
อนุสาวรีย์หลักสี่เนี่ยเขาสร้างกันตอนไหนอย่างไร และทำไมจึงเกิดอนุสาวรีย์นี้ขึ้นมา
อืม ครับ
เราก็จะได้พูดถึงวีรกรรมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
นะ พี่ก็จะบอกที่นครศรีธรรมราชนะมีอนุสาวรีย์อันหนึ่งชื่ออนุสาวรีย์นายดำรู้จักนายดำไหมว่านายดำเป็นใคร
อืม ครับ
เราก็จะเล่าเรื่องว่าตอนที่ญี่ปุ่นเข้ามาทุกคนยอมหมดแต่นายดำเนี่ยเป็นอนุชนที่ไม่ยอมอะไรต่างๆเราก็จะเล่าเรื่องเหล่านี้
ครับ
โอ้ถ้าตอนนั้นพี่ขายโฆษณาได้พี่ก็จะอยู่ตลอดได้มาแต่โหช่อง5ตอนนั้นพี่ขายโฆษณายากมาก
อืม ครับ
ทำไปก็ขาดทุน
อ๋อ
นะค่าเวลาที่ต้องจ่ายช่อง
ครับๆครับ
5 ที่จริงนะพี่ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะพี่ว่ารายการอย่างเงี้ยพี่เคยคุยกับคนที่เป็นอธิบดี เขาจะเรียกอธิบดีสำนักรู้ของทางด้านวัฒนธรรมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสังกัดอยู่ในกระทรวงศึกษานะ
ครับ
คือตั้งแต่สมัยที่วัฒนธรรมอยู่กระทรวงศึกษายังไม่ได้แยกออกมานะ
ครับ
พี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่อยากทำรายการอย่างเงี้ยให้มันอยู่รอด
ครับ
ทางนั้นน่ะมีงบมีอะไรให้ไหม
อืม
เขาบอกว่าอาจารย์ให้ผมออกจดหมายให้ไปหาทางด้านเอกชนก็แล้วกันผมยินดีออกจดหมายให้
ครับ อา
คือพี่ก็อ่อนใจอะเรื่องอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> ซึ่งจริงๆมันควรจะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับในการเผยแพร่อะไรแบบนี้
คือเราเนี่ยเราคิดเชิงครีเอทีฟได้ถูกไหมเราคิดเชิงสร้างสรรค์ได้แล้วเมื่อเราคิดได้แล้วเนี่ยพี่คิดว่ารายการอันนี้พูดกันตรงๆอย่างไทย
ครับใช่ครับ ครับ
PBS เนี่ย
ครับ
นะคะก็น่าจะสนใจว่าโอเคนะเราคิดอย่างนี้ได้
ครับ อา
นะหรือกสทช.เองซึ่งเขาก็มีทุนที่จะให้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะไปเจรจากับไทย PBS บอกว่าอยากได้รายการอย่างเงี้ยที่อาจารย์เสรีเขาคิดแล้วก็ไปทำอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่เกิดไอ้พวกนี้ขึ้นมา
อืม
เพราะอย่างเช่นตอนนั้นเนี่ยพี่พูดถึงอย่างเช่นของ อนุสาวรีย์เสด็จเตี่ย
ครับ
ก็จะเล่าเรื่องถึงพระองค์ท่าน
อืม
นะว่าท่านทรงทำอะไรยังไงบ้าง
ครับ
เพราะจริงๆอนุสาวรีย์ในบ้านเราเนี่ยมีทุกจังหวัดพี่ก็ตอนที่พี่คิดนะพี่ก็คุยกับเด็กๆที่พี่บอกว่าเนี่ยใครอยู่อุดรบ้างมันก็มีคนหนึ่งเขาเรียนราชภัฏอุดร
ครับ
พี่ก็ถามว่า เขาตั้งชื่อหนองประจักษ์รู้ไหมหนองประจักษ์อะไร
อืม
แล้วก็อนุสาวรีย์ของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมที่อยู่ที่นั่นนะเขาทำอะไรเหรอ
ครับ แล้วทราบไหมครับ
เด็กตอบไม่ได้
ครับ
เรียนอยู่ราชภัฏอุดร4 ปี
ครับ
ตอบไม่ได้หรอก
อืม
ก็เพราะเราไม่เคยเผยแพร่ใช่ไหม
ครับ
คนอุดรจริงๆพี่ยังรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้ไหมบริเวณที่เขาไปวิ่งออกกำลังกายที่เรียกว่าหนองประจักษ์ทำไมถึงชื่อนั้น
ครับ
หรือว่าวงเวียนของเขามีอยู่วงเวียนที่จะมีอนุสาวรีย์ของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมอยู่ที่นั่นเนี่ย
ครับ
เขารู้ไหมพระองค์ทำอะไร ที่จะทำให้คนอุดรยกย่องจนมีอนุสาวรีย์อยู่ที่นั่น
อืม ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้กราบไหว้แต่ไม่ทราบว่าท่านทำอะไร
โอ้บางคนไม่ได้คิดจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยคิดอะไรรู้ไหม
<chuckles> ครับ
ศูนย์กลางวงเวียนสำหรับวน
ครับ <chuckles>
คิดได้แค่นั้นจริงๆนะจะบอกให้
เออครับ
อาตุลคิดว่าความคิดพี่ดีไหมล่ะในการที่จะสอนให้คนเนี่ยได้ซาบซึ้งถึงวีรกรรมของบรรพชนเราในอดีตว่าทำอะไรมา
ใช่ครับ ครับอืม
แล้วก็คือเขาจะต้องมี คุณค่ามากๆนะสิ่งที่เขาทำจึงต้องมีอนุสาวรีย์ไง
ถึงต้องตั้งเป็นอนุสาวรีย์ ครับ
ถูกไหมล่ะ
เพียงแต่เนื้อหาตรงนั้นมันไม่ได้เผยแพร่
พี่ว่าแม้แต่
ครับ
วงเวียนใหญ่เนี่ยนะคะ
มันก็มีนั่นแหละ
สมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ต่างงานอย่างเงี้ยเนี่ยไปถามเด็กที่วัยตั้งแต่25ลงมาเนี่ย
ครับ ครับ
ว่ารู้ไหมเนี่ยท่านทำอะไร
อืม ครับ
ทำไมถึงได้อยู่ตรงนี้ได้
ครับ
นะฮะวีรกรรมของท่านในการกอบกู้ประเทศชาติเราหลังจากที่เราเสียกรุงให้กับพม่าครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2310 เนี่ย
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ท่านก็มีราชวงศ์ท่าน15 ปีที่ตรงนั้นเนี่ยรู้เรื่องราวของท่านบ้างไหม
ครับ อืม น่ากลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะอาจารย์
จริงๆบอกว่าแม็กได้ยินไหมเนี่ย คนอื่นไปทำช่องนี้ก็ได้
<laughs> ครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามามีเรื่องใหญ่หลายเรื่องที่เกิดขึ้นรวมถึงที่มาของนายกมีหลายเสียงนะฮะที่มีความแตกต่างกันในช่วงหน้ากลับมาติดตามกับข่าวแสนกลครับ
จริงๆ